เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมโรงหนังต้องเสิร์ฟป๊อปคอร์น ป๊อปคอร์นกลายเป็น pop culture ในโรงภาพยนตร์ได้อย่างไร ที่ป๊อปคอร์นครองใจชาวโรงหนังเพราะเกิดถูกที่ถูกเวลาแถมกว่าจะฮิตได้ก็สุดจะบังเอิญ
Y WORLD
ในปัจจุบันป๊อปคอร์นไม่ใช่แค่ชื่อขนมขบเคี้ยวแต่ยังเป็นชื่อเรียกสายพันธุ์ของข้าวโพดที่นำมาทำป๊อปคอร์นอีกด้วยข้าวโพดสายพันธุ์นี้มีต้นกำเนิดมาจากทวีปอเมริกากลางและเป็นที่นิยมขึ้นมาที่สหรัฐอเมริกาในกลางศตวรรษที่ สิบแปด เพราะว่าปลูกได้ง่ายและการปรุงข้าวโพดจนกลายเป็นป๊อปคอร์นกลายเป็นเรื่องหมูหมูเมื่อเครื่องทำป๊อปคอร์นพลังไอน้ำเริ่มเข้ามามีบทบาทในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า เจ้าเครื่องทำป๊อปคอร์นนี้เป็นที่นิยมทั่วโลกในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม เมื่อนักประดิษฐ์เสิร์ฟป๊อปคอร์นและถั่วลิสงคั่วจากเครื่องนี้ในงาน World's Columbian Exposition ที่รัฐชิคาโกครับพ่อค้าชาวอเมริกันจึงหาซื้อเครื่องทำป๊อปคอร์นได้และตอนนั้นเองเริ่มมีรถเข็นขายป๊อปคอร์นตามชุมชนหน้าตารถเข็นป๊อปคอร์นนั้นไม่ต่างจาก food truck หรือรถขายอาหารเคลื่อนที่ในปัจจุบันนะป๊อปคอร์นกลายเป็นสินค้าติดตลาดได้ทันทีเพราะว่าทำง่ายใช้เวลาไม่นานไม่แพงแถมอร่อยสุดๆในขณะเดียวกันภาพยนตร์ก็เริ่มเข้ามาฉายในสหรัฐช่วง Great Depression ณเวลานั้นตั๋วหนังราคาไม่สูงมากเนื้อเรื่องสนุกและหนังแฟนตาซีก็ถือเป็นสินค้าใหม่ยอดนิยมแต่หนังในดวงใจของคนในประเทศก็ไม่วายต้องสู้กับพิษเศรษฐกิจภาพยนตร์คลาสสิกตลอดกาลของฮอลลีวูดก็ฉายในช่วงเวลานี้เช่นกันประจวบเหมาะกับช่วงวิกฤตเศรษฐกิจป๊อปคอร์นที่ราคาไม่แพงจึงเป็นที่นิยมมากพอคนไปดูหนังพ่อค้าขายป๊อปคอร์นจะแห่ตามไปด้วยโรงภาพยนตร์จึงเริ่มจับมือกับพ่อค้าป๊อปคอร์นให้มาขายหน้าโรงหนังก่อนเวลาหนังเริ่มฉายและในตอนนั้นเองที่เทรนด์การดูหนังพ่วงมาด้วยการบริโภคป๊อปคอร์นจึงเกิดขึ้นในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เจ้าของโรงหนังเริ่มที่จะไม่อินกับเทรนด์เดิมแต่ให้คนขายมาจำหน่ายป๊อปคอร์นในบริเวณโรงภาพยนตร์การซื้อป๊อปคอร์นในโรงหนังจึงกลายเป็นเทรนด์อย่างที่เราเห็นกันในปัจจุบันนี้เลยครับและเมื่อภาพยนตร์จากฮอลลีวูดเริ่มดังไปทั่วโลกประเทศอื่นๆก็รับวัฒนธรรมการดูภาพยนตร์จากอเมริกาซึ่งนั่นก็รวมไปถึงเทรนด์การกินป๊อปคอร์นไปด้วยพูดได้ว่าเทรนด์การบริโภคป๊อปคอร์นเกิดจากสภาพเศรษฐกิจครึ่งหนึ่งและดวงอีกครึ่งหนึ่งครับแต่ไม่แปลกที่ป๊อปคอร์นจะกลายเป็น pop culture เพราะรสชาติอร่อยประจำตัวของมันป๊อปคอร์นถือเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้โรงหนังอยู่รอดในขณะที่ใครๆก็ต่างจินตนาการกันว่าโรงหนังอยู่ได้เพราะการขายตั๋วแต่ความเป็นจริงแล้วกลับไม่เป็นเช่นนั้นนะครับโรงหนังจะได้เปอร์เซ็นต์น้อยลงในช่วงรอบปฐมทัศน์หรือ สองถึงสาม อาทิตย์แรกที่หนังเริ่มฉายดังนั้นกว่าโรงหนังจะทำเงินจากการขายตั๋วได้จริงๆก็ใช้เวลานานมากซึ่งหมายความว่ากำไรส่วนใหญ่ไม่ได้มาจากการขายตั๋วแต่เป็นจากเครื่องดื่มน้ำอัดลมลูกอมและที่สำคัญคือป๊อปคอร์นนี่คือเหตุผลว่าทำไมโรงภาพยนตร์ถึงต้องตั้งราคาป๊อปคอร์นสูงมากแม้ว่าความจริงป๊อปคอร์นจะมีต้นทุนการผลิตที่ถูกเนื่องจากป๊อปคอร์นถือเป็นบ่อเงินบ่อทองของโรงภาพยนตร์นั่นเองครับในช่วงหลายปีที่ผ่านมาป๊อปคอร์นยังคงถือว่าเป็นเมนูอันดับหนึ่งเวลาดูภาพยนตร์หมายความว่าแม้ผู้คนจะเริ่มดูหนังจากที่บ้านเราก็เริ่มที่จะนำวัฒนธรรมการทานป๊อปคอร์นในโรงหนังเข้ามายังบ้านของเราด้วยเพราะเราจะดูหนังทั้งทีก็ต้องมีขนมขบเคี้ยวระหว่างดูไม่ว่าจะทานป๊อปคอร์นที่ปรุงร้อนๆจากเตาหรือป๊อปคอร์นอบร้อนๆจากไมโครเวฟคืนไหนที่อยากจัดเต็มในการดูหนังเราก็จะปิดไฟ ปิดมือถือ และต้องถือป๊อปคอร์นในมือไว้เป็น prop เสมอ ดูเหมือนว่าแม้พฤติกรรมการชมภาพยนตร์ของเราจะเปลี่ยนไป แต่เทรนด์การบริโภคป๊อปคอร์นขณะดูหนังก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ
Y WORLD.